ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุง nuiacoustica นะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของพี่เทียรี่ จากวงคาราบาวนะครับ ชื่อเพลงมาลัยมาฝากกัน เพลงมาลัยก็เป็นเพลงที่ไพเราะนะครับ พี่เทียรี่ร้องเอาไว้ น่าจะอยู่ในชุดทอทหารอดทนหรือเปล่านะฮะ เพลงมาลัยคอร์ด intro ก็จะมีคอร์ด A คอร์ด D คอร์ด A คอร์ด อี เซเว่น คอร์ด A คอร์ด อี เซเว่น คอร์ด A นะครับ ทีนี้การเล่น intro นะเพื่อนๆเล่นยังไงนะครับ เพื่อนๆเล่นกีตาร์คนเดียว เพื่อนๆจะต้องตีคอร์ด ก็คือตีจังหวะ ใส่เมโลดี้หรือเบสหรือกลองเข้าไปนะครับ เอาเท่าที่ทำได้นะ อย่างเพลงนี้นะครับ การเล่น intro ให้เพื่อนๆจับคอร์ด A เริ่มที่สายที่สอง กดสายสองไว้นะครับ อยู่ในคอร์ด A เนี่ย แล้วมาเล่นสายที่หนึ่ง แล้วมากดสายสองช่องหนึ่งนะครับ เดินจังหวะเลย ทั้งทั้งที่ทน ที่ทนทุกข์ทรมาน แดดเผาเสียจนดำกรานแต่ความสงสารมักวิ่งสวนทาง สัญญาณไฟจอดออดออดทำบุญสุนทาน มีดอกไม้หอมหอมตูมบาน มาลัยเต็มพวงสองพวงห้าบาท แสงแดดแผดร้อนสอดส่องสายตาจับจ้อง ขาก้าวเดินปากเปล่าร้อง สองมือทำงานเช็ดถูกระจก คือน้ำใจของลูก ผูกพันภาระอันยิ่งใหญ่ ทดแทนคุณแม่ที่แก่เกินไป นั่งลอยมาลัยนะริมฟุตบาท ถึงจะมีจะจน ก็เป็นคน เหมือนกัน ถึงจะมี จะจรเขาเป็นคนเหมือน กัน ขอเศษสตั้งแบ่งปันหนูน้อยกำนันด้วยพวงมาลัย คือน้ำใจของท่าน ผูกพันภาระอันยิ่งใหญ่ ถูกใจเขาใช่ถูกใจใครของพวงมาลัยของไทยรวมกัน ครับเพื่อนๆ เพลงมาลัยก็เล่นลักษณะนี้นะครับเล่นลักษณะนี้ สิ่งที่ลุงหนุ่ยทำยังไม่ได้ตีจังหวะกลองเข้าไปนะครับยังไม่ได้ตบกลอง <coughs> คือตีคอร์ด ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูว่าถ้าเราเคาะเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกเอา เดี๋ยวมาดูการเล่น intro นะจับคอร์ด A เริ่มสายสองแล้วไปสายหนึ่ง เดินจังหวะเดินจังหวะเลยนะครับ คือตรงไหนตรงนี้ พอมันลงมาดีแล้วเนี่ยให้เล่นสายเปิดสายที่สอง แล้วก็มาเล่นสายที่สาม กดลงลงช่องสองครับ แล้วก็มาลงคอร์ด A อีกทีหนึ่ง เอาใหม่ เดินจังหวะ ลง D ไป อี เซเว่น พอมา อี เซเว่น ปุ๊บให้ลงมาเล่นสายที่หนึ่ง ตรงนี้ช่องสอง แล้วกลับมา A ปุ๊บเอานิ้วก้อยมาเล่น การเล่นคนเดียวนะครับตัวโน้ตมันจะไม่ครบหรอกครับเพื่อนๆนะครับมันจะอาศัยจังหวะ ตีเข้ามาช่วยเป็นหนึ่งตัวโน้ตจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทั้งทั้งที่ทน ที่ทนทุกข์ทรมาน แดดเผาเสียจนดำกาดแต่ความสงสารมักวิ่งสวนทาง ง สัญญาณไฟจอดจอดอ้อนทำบุญสุนทาน มีดอกไม้หอมหอมตุ้มบาน มาลัยเต็มพวงสองพวงห้าบาท แดดแผดร้อนสอดส่องสายตาจับจ้อง ขาก้าวเดินปากเปล่าลอง สองมือทำงานเช็ดถูกระจก คือน้ำใจของลูกผูกพันภาระอันยิ่งใหญ่ ทดแทนคุณแม่ที่แก่เกินไป นั่งร้อยมาลัยนะริมฟุตบาท ถึงจะมีจะจน ก็เป็นคน เหมือนเหมือนกัน ถึงจะมีจะจน คน เหมือนเหมือนกัน ขอเศษสตั้งแบ่งปันหนูน้อยกำนันด้วยพวงมาลัย น้ำใจของท่าน ผูกพันภาระอันยิ่งใหญ่ ถูกใจเขาใช่ถูกใจใครของพวงมาลัยของไทยรวมกัน ระทมขมคืน <laughs> ก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆ เพลงนี้เล่นง่ายครับ ร้องง่ายเล่นง่ายจังหวะ ธรรมดา ง่ายจริงๆนะครับ ในความง่ายเนี่ย เราทำได้หรือเปล่า <coughs> ต้องใช้เวลาฝึกนะครับ ใช้เวลาฝึก เราจะเล่นโดยที่ไม่เคาะก็ได้ หรือเราจะเคาะก็ได้นะครับเพื่อนๆ หรือจะเล่นผสมกันก็ได้แล้วแต่ท่อน เราอยากจะเน้นตรงไหนเราก็เคาะเข้าไปนะครับ เล่นยังไงก็ได้ที่เพื่อนๆชอบ <coughs> ก็ ธรรมดานะครับ เพลงนี้เล่นง่ายนะ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการทบทวนนะ การเล่น Intro นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆให้ตีจังหวะเดินจังหวะไปเลย แล้วก็ค่อยๆแอบใส่เมโลดี้เข้าไปนะ จะทำให้การเล่นกีตาร์ของเราเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เล่นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ จะ ตบเข้าไปหรือไม่ตบก็ได้ ถ้าไม่ตบก็อย่างนี้ ไม่ตบก็เพราะครับ ตบก็ ก็ได้อีกนะครับ ก็ยังไงก็ลองฝึกดูนะครับ เพลงนี้เล่นไม่ยากเลยนะครับ เล่นง่ายนะครับเพื่อนๆ จะสังเกตว่าเมโลดี้บางตัวเนี่ย ตัวโน้ตบางตัวมันจะหายไป เพราะอะไร เราจะใช้จังหวะเคาะแทน ไอ้จังหวะ ตีแทนนะ เนี่ยมันจะหายไปแล้วนะครับ มันจะได้เท่านี้แล้วมันก็จะลงเลยนะครับ ตัวเนี้ยจังหวะตรงเนี้ยมันคือตัวที่มันมามาแทนนะครับ ตรงนี้เข้ามาแทนนะฮะ ทั้งทั้งที่ทน ที่ทนทุกข์ทรมาน แดดเผา เสียจนดำกาดแต่ความสงสารมักวิ่งสวนทาง สัญญาณไฟจอดออดอ้อนทำบุญสุนทาน มีดอกไม้หอมหอมตูมบานมาลัยเต็มพวงสองพวงห้าบาท แสงแดดแผดร้อนสอดส่องสายตาจับจ้อง ขาข้าวเดินปากเปล่าลอง สองมือทำงานเช็ดถูกระจกคือน้ำใจของลูกผู้พันภาระอันยิ่งใหญ่ ทดแทนคุณแม่ที่แก่เกินไป ร้อยมาลัยนะริมฟุตบาท ครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ไปลองเล่นกันดูครับ สวัสดีครับผม